ในคืนที่เงียบสงัดหญิงสาวชื่อเมย์กำลังนั่งอยู่ในห้องนอนที่มืดสนิทบรรยากาศในบ้านเงียบเชียบแสงจากหลอดไฟที่เหลือเพียงนิดเดียวส่องให้เห็นเงาของสิ่งของต่างๆที่วางอยู่ทั่วห้องเมย์กำลังพยายามที่จะจัดการกับความคิดวุ่นวายที่ค้างคาอยู่ในหัวเธอพยายามทำให้ตัวเองหลับแต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ไม่เป็นปกติ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบเมย์สะดุ้งขึ้นจากเตียงและมองไปที่หน้าจอโทรศัพท์มันเป็นหมายเลขที่ไม่รู้จักหน้าจอแสดงแค่ตัวเลขที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ทำไมในใจของเธอถึงรู้สึกแปลกๆราวกับมีบางสิ่ง กำลังจะเกิดขึ้น เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับสาย สวัสดีค่ะเมย์พูดเสียงแผ่ว ทันทีที่เธอได้ยินเสียงปลายสายหัวใจของเธอก็หยุดเต้นไปชั่วขณะเสียงที่ตอบกลับมาคือเสียงของปอชายหนุ่มที่เธอรักอย่างสุดหัวใจแต่เขาตายไปแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เม ฟังฉันนะ เสียงนั้นค่อยๆเอ่ยขึ้นเบาๆน้ำเสียงนั้นคุ้นเคยอย่างประหลาดแม้แต่ลมหายใจยังเหมือนกับที่เธอเคยได้ยินทุกวัน ปอ ปอ นั่นคุณใช่ไหมเมย์ถามด้วยเสียงที่สั่นเครือไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ใช่ฉันคือปอฉันกลับมาแล้ว แต่เมย์ มันยังไม่จบคุณต้องฟังฉันนะอย่าปล่อยให้มันเงียบไป เสียงปลายสายเริ่มสั่นเสียงต่ำเมย์รู้สึกเหมือนจิตใจจะหลุดออกจากร่างเมย์เริ่มขยับตัวอย่างรวดเร็วพยายามที่จะพูดตอบแต่เสียงของเธอกลับติดอยู่ในลำคอ คุณพูดอะไรคุณตายไปแล้วเมย์พยายามตั้งสติ บางครั้งความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดเมย์ ฉันต้องการให้เธอทำบางสิ่งอย่าปล่อยให้ความจริงถูกฝังเธอต้องค้นหามัน เสียงนั้นเริ่มขาดหายไป ปอ ปอ อย่าทิ้งฉันไปเมย์ตะโกนออกไปแต่เสียงในโทรศัพท์ก็เงียบไปหมด หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกขณะที่เธอกดวางสายมือของเธอเย็นเฉียบ และเหงื่อท่วมตัวหญิงสาวมองไปที่โทรศัพท์ ในมือมันยังคงแสดงว่ามีการโทรเข้าเมื่อครู่แต่ไม่สามารถหาหมายเลขที่โทรมาได้เลย เธอพยายามโทรกลับไปหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่กดโทรออกเสียงการโทรก็จะถูกตัดทันทีไม่มีใครรับสายเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังติดอยู่ในฝัน ที่ไม่น่าเชื่อ เมย์ค่อยๆวางโทรศัพท์ลงข้างตัวและนั่งลงบนเตียงความคิดในหัวของเธอหมุนวนไปมาเธอไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรแต่สิ่งหนึ่ง ที่เธอรู้คือมีบางอย่างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในความจริงที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ความสงสัยเริ่มจะปลุกเร้าในใจเธอ และเธอรู้ดีว่าเธออาจจะไม่สามารถหลีกหนีจากเรื่องนี้ได้อีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นเมย์รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในภวังค์ระหว่างความฝัน และความจริงความรู้สึกที่ได้รับจากการโทรเมื่อคืนยังคงฝังอยู่ในใจเธอราวกับมีเสียงกระซิบที่คอยเรียกหาเธออยู่ตลอดเวลาเธอลุกขึ้นจากเตียงด้วยความรู้สึกหนักอึ้งแม้ว่าแสงแดดจะส่องเข้ามาในห้องแต่เมย์ก็รู้สึกเหมือนโลกนี้ยังคงหมุนไปโดยที่เธอไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เธอตัดสินใจออกจากบ้านและไปที่บ้านของแม่เพื่อจะหาคำตอบให้กับสิ่งที่เธอได้ยินเมื่อคืนนี้ และบางทีอาจจะค้นพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับการตายของปอ เมื่อเมย์มาถึงบ้านของแม่เธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่คุ้นเคยแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในบ้านแต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเสียงนาฬิกาตีบอกเวลาและกลิ่นของอาหารที่หอมจากห้องครัว แม่ครับ เมย์พูดเสียงแผ่วขณะที่เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น แม่ของเมย์มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเป็นอะไรไปเหรอลูกทำไมดูเครียดขนาดนี้ เมย์นั่งลงข้างแม่และเงียบไปสักครู่ก่อนที่จะเปิดปากพูดคำถามที่ยากจะกล่าวออกมา แม่เรื่องปอมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เขาตายเพราะอะไร แม่ของเมย์สะดุ้งเล็กน้อย และเมย์เห็นว่าแม่เริ่มแสดงท่าทางอึดอัด ขณะเดียวกันแม่ก็หันไปมองที่ขอบตาของเมย์ที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลก่อนที่จะตอบเสียงแผ่ว มันเป็นอุบัติเหตุเมย์ปอขับรถออกไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เมย์มองหน้ามารดาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่แม่มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอุบัติเหตุใช่ไหม ทำไมแม่ถึงดูหลบเลี่ยงเรื่องนี้ แม่ของเมย์เงียบไปสักพักก่อนที่จะพยักหน้าเหมือนยอมรับ เมย์ปอไม่ได้ตาย เพราะอุบัติเหตุอย่างที่ทุกคนคิดเขาถูกฆาตกรรม เมย์รู้สึกเหมือนโลหิตในร่างกายหยุดนิ่งวินาทีนั้น เธอไม่สามารถหาคำพูดใดๆออกมาได้แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แม่พูดอะไรนะครับ แม่ของเธอถอนหายใจแล้ว เริ่มเล่าเรื่องในอดีตที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ปอเริ่มมีปัญหากับบางคนในครอบครัว เขารู้บางอย่างที่ไม่ควรรู้และเขาเริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกี่ยวข้องกับเงิน และความลับบางอย่างที่ถูกปกปิดมานาน แต่เมื่อปอเริ่มขุดคุ้ยและถามคำถามมากขึ้น คนในครอบครัวก็เริ่มกลัวว่าเขาจะเปิดเผยความจริง น้ำเสียงของแม่เริ่มสั่นเครือเมย์รู้สึกถึงความเศร้าในนั้น ปอไม่เคยจะยอมให้เรื่องนี้ถูกฝังไปเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีและบางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องตาย เมย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงเขาคนที่เธอรักตลอดมาตาย เพราะความลับที่คนในครอบครัวไม่ต้องการให้ถูกเปิดเผยและตอนนี้เขากลับมาเตือนเธอให้เปิดเผยความจริง ถ้าแม่รู้เรื่องนี้ทำไมแม่ไม่บอกฉัน เมย์ถามเสียงสั่น แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยเสียงที่เจ็บปวด เพราะฉันก็กลัวเหมือนกันบางทีการเปิดเผยความจริงอาจจะทำให้ทุกคนต้องจ่ายราคาในที่สุด แต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าปออยากให้เธอเป็นคนทำ เมย์นั่งเงียบไปเหมือนถูกทิ้งให้ต้องเผชิญกับความจริงที่เธอไม่เคยรู้ มันเหมือนกับว่าเธอได้ตกลงไปในหลุมดำที่ไม่รู้ว่าจะออกมายังไง เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่การสืบหาความจริงอีกต่อไปแต่เธอกำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ต้องการให้เธอแก้ไขสิ่งที่มันค้างคา และในใจเธอรู้ดีว่าไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ คืนเดียวกันนั้นเมย์กลับมาที่บ้านของตัวเองด้วยความรู้สึกหนักอึ้งจากสิ่งที่แม่เล่าให้ฟัง ความจริงที่เธอเพิ่งได้รู้มันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะต้องเผชิญและตอนนี้มันทำให้เธอไม่สามารถหลับตาลงได้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากการสนทนากับแม่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงเข้าไปในกับดักที่หลีกหนีไม่พ้น เมย์นั่งอยู่ในห้องนอนบนเตียงที่เคยเต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำที่ดีตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่มั่นใจเธอค่อยๆพิจารณาความจริงที่ถูกซ่อนไว้และคำพูดของแม่ที่ว่าปอไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุอย่างที่ทุกคนคิด เขาถูกฆาตกรรม มันยังคงสะท้อนอยู่ในหูของเธออย่างชัดเจน เธอเงียบไปชั่วขณะขณะที่สมองของเธอประมวลผลทุกสิ่งอย่างราวกับไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอรู้ดีว่าทุกคำพูดจากแม่ไม่ได้เป็นการโกหก บางทีอาจจะถึงเวลาที่ฉันต้องเปิดเผยมัน เมย์บอกกับตัวเองเสียงเบา ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งจากที่เดิมเมย์หันไปมองที่หน้าจอความรู้สึกเดิมกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่หมายเลขที่ไม่รู้จักแต่เป็นหมายเลขที่คุ้นเคยเกินไปหมายเลขของปอ มือของเมย์สั่นเล็กน้อยขณะที่เธอกดรับสายไปด้วยความกลัว เมย์ฟังฉันนะเสียงของปอแผ่วเบาแต่กลับชัดเจนกว่าครั้งไหนๆเสียงนั้น ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ปอ นี่คุณใช่ไหมทำไมถึงโทรมาอีกครั้งเมย์พูดเสียงสั่นเครือความรู้สึกสับสนท่วมท้นใจ เมย์ฉันขอโทษฉันไม่สามารถหลุดพ้นจากที่นี่ได้จนกว่าเธอจะทำบางสิ่งเสียงของปอเริ่มเต็มไปด้วยความเศร้าและโศกเศร้า มันไม่ใช่แค่ความจริงที่ต้องถูกเปิดเผยแต่เธอต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับฉันให้เจอ คุณต้องการอะไร อะไรที่ฉันต้องทำเมย์ถามเสียงสั่นเธอไม่เข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงอะไร ตามหาความจริงให้เจอถ้าเธอไม่ทำฉัน จะไม่สามารถไปจากที่นี่ได้จะไม่มีทางหลุดพ้นเพราะฉันยังคงต้องการให้ความลับนี้ถูกเปิดเผยมันอยู่ที่พวกเขาเมย์ระวังตัวให้ดี เสียงของปอเริ่มขาดหายไปเหมือนกับสายโทรศัพท์ถูกตัดขาดออกไปเมย์พยายามโทรกลับแต่ครั้งนี้ไม่มีใครรับสาย เธอนั่งนิ่งไปสติของเธอแยกออกเป็นหลายทิศทางความรู้สึกหลอนยังคงฝังอยู่ในใจเธอไม่รู้ว่าปอหมายถึงอะไรแต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่ใจคือเขากลับมาไม่ใช่เพื่อให้เธอหายเศร้าแต่มันมีบางอย่างที่ยังคงค้างคาในโลกนี้และเธอเป็นคนเดียวที่สามารถทำให้มันจบลงได้ เมย์เริ่มรู้สึกถึงความเป็นจริงที่น่าสะพรึงกลัวมันไม่ใช่แค่การสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของปออีกต่อไปแต่เป็นการเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้เพราะยังคงมีความลับที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ในคืนนั้นเองเมย์รู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวรอบตัวเธอเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งจากมุมมืดของห้อง เมย์อย่าปล่อยให้มันเงียบไป มันต้องถูกเปิดเผย เธอรู้ดีว่าตอนนี้ไม่มีทางหลีกหนีจากเรื่องนี้ได้อีกแล้ว ความจริงที่เธอค้นหาจะนำไปสู่สิ่งที่อาจจะทำให้เธอต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต เมย์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งถ่วง อยู่ที่ใจความฝัน ที่มีเสียงกระซิบคอยตามหลอกหลอน ยังคงติดอยู่ในความคิดของเธอขณะที่แสงแดดยามเช้าค่อยๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาเธอรู้ดีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรกของการโทรนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือคำเตือนจากปวิญญาณที่ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากโลกนี้ได้จนกว่าจะได้เปิดเผยความลับบางอย่าง เมย์รู้ว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับการตายของปอเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้อีกต่อไปและเพื่อที่จะเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนไว้มันอาจจะหมายถึงการเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่เธอเคยคิดไว้ การเดินทางของเธอเริ่มจากการกลับไปที่บ้านของปอเมไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย ตั้งแต่วันงานศพของเขาบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นแค่บ้านร้างที่เก็บความทรงจำไว้อย่างเจ็บปวด เมื่อถึงบ้านของปอเมรู้สึกถึงความเงียบงันที่แปลกประหลาดบรรยากาศในบ้านเหมือนถูกปกคลุม ด้วยความเศร้าและความไม่พอใจที่ยังคงฝังตัวอยู่ทุกมุมเธอเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นที่เคยมีปอและเธอนั่งด้วยกันวันแล้ววันเล่าทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิม เฟอร์นิเจอร์โต๊ะไม้ที่เคยมีภาพถ่ายครอบครัววางอยู่แต่มันกลับดูหม่นหมองและเงียบเหงาเกินไป เมย์เดินไปที่โต๊ะไม้ที่มีเอกสารเก่าๆวางอยู่ข้างๆเธอหยิบมันขึ้นมาและเริ่มพลิกดูแต่ละหน้าของเอกสารนั้นเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่ถูกเก็บซ่อนไว้จากคนอื่นสัญญากับธนาคารข้อตกลงเกี่ยวกับการลงทุนและเอกสารที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้ากับสถานการณ์ของปอ ในระหว่างที่เธอกำลังอ่านเอกสารเมย์ก็สะดุดกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ที่ถูกซ่อนไว้ในลิ้นชักใต้โต๊ะเมื่อเธอเปิดมันออกไปก็พบว่าเป็นบันทึกที่ปอเขียนขึ้นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตบันทึกเต็มไปด้วยข้อความที่แสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวล และความรู้สึกไม่มั่นคงของเขามันพูดถึงการที่เขาค้นพบบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องในครอบครัวและบริษัทที่เขาทำงานอยู่ บางครั้งการปิดบังความจริงอาจจะทำให้ทุกคนสบายใจแต่ใครจะรู้ว่า ความลับนั้นสามารถทำลายชีวิตคนได้ขนาดไหน เมย์อ่านออกเสียงเบาๆขณะที่นิ้วมือของเธอสั่นระริกกับสิ่งที่เธอได้เห็น ปอเคยเขียนไว้ว่ามีการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินจำนวนมหาศาล จากบริษัทที่เขาทำงานอยู่ไปยังบัญชีที่ไม่สามารถตรวจสอบได้บางสิ่งที่ไม่เคยมีใครรู้และปอเองก็กำลังจะเปิดเผยมันออกมา แต่ในวันนั้นที่เขาถูกพบว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเขาเคยบอกกับเมย์ว่า ถ้ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉันอย่าปล่อยให้มันเงียบไป เขารู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเมย์ถามตัวเองด้วยความตกใจ เธอเริ่มเข้าใจว่าการตายของปอไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการฆาตกรรม ที่มีเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับการทุจริต ในบริษัทที่เขาทำงานและอาจจะเกี่ยวข้องกับสมาชิกบางคนในครอบครัวของเธอเอง เมย์รู้สึกเหมือนโลกของเธอเริ่มพังทลายลงเธอเริ่มเข้าใจว่าปอไม่เพียงแต่ถูกฆ่าตาย เพราะความลับที่เขารู้แต่ยังถูกปกปิดความจริงจากทุกคน เมื่อเธอเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบ้านบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ไฟในห้องนั่งเล่นกระพริบไปมา รอยเท้าที่ปรากฏขึ้นบนพื้นหลังจากที่เธอเดินเข้าไป ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองเธออยู่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงเมหันกลับไปมองและทันใดนั้นเธอเห็นเงาเล็กๆอยู่ในมุมห้อง คุณคือใคร เมถามเสียงสั่นแต่ไม่มีคำตอบกลับมานอกจากเสียงกระซิบที่ดังขึ้นจากมุมมืด เปิดเผยความจริงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนวิญญาณที่คอยส่งคำเตือนเมย์เริ่มรู้สึกว่าเธอไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ต้องถูกเปิดเผยหากไม่เช่นนั้น เธออาจจะต้องจ่ายราคาที่หนักหน่วงกว่าที่คิด เมย์สูดหายใจลึกเธอรู้แล้วว่าถึงเวลาแล้ว ที่เธอจะต้องทำบางสิ่ง เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของปอและไม่ให้เขาต้องอยู่ในที่แห่งนี้ต่อไปค่ำคืนที่เมย์กลับมาที่บ้านของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าเธอรู้สึกถึงแรงกดดัน ที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะรวบรวมเข้าด้วยกันสู่จุดที่ไม่มีทางกลับสัญญาณที่มาจากปอไม่ใช่แค่คำเตือนแต่เป็นคำขอร้องจากวิญญาณที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากการกระทำของคนบางคนเมย์ไม่สามารถปล่อยให้ความลับนี้ค้างคาอีกต่อไป คืนนี้ไม่มีดาวไม่มีเสียงของลมที่เคยพัดผ่านมาเหมือนทุกคืนก่อนหน้านี้ทุกอย่างเงียบจนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่รอคอย ให้เธอทำบางอย่างยังคงอยู่ในอากาศ เมย์นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นขณะที่สมุดบันทึกของปอยังคงอยู่ในมือของเธอแม้เธอจะได้อ่านมันทั้งหมดแล้ว แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือคำตอบสุดท้ายว่าความลับนั้นถูกซ่อนไว้ที่ไหน และใครคือคนที่พยายามปกปิดมัน จากที่ได้อ่านบันทึกเมย์เริ่มเชื่อว่าความจริงนั้น ไม่อยู่แค่ในเอกสารหรือคำพูดของปอแต่มันอาจจะถูกซ่อนอยู่ในที่ไหนสักแห่งในบ้านของปอในที่ที่ทุกคนมองข้าม ในขณะที่เธอคิดถึงการค้นหาความจริงใหม่ๆ สายตาของเมย์ก็เหลือบไปเห็นภาพถ่ายเก่าที่ตั้งอยู่บนชั้นวางของรูปภาพในห้องใบหน้าของปอในภาพนั้นยังคงสดใส และยิ้มแย้มแต่ดูเหมือนว่าในภาพนี้มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เมย์เดินเข้าไปใกล้และยกกรอบภาพขึ้น เธอสังเกตเห็นว่าในมุมขวาของกรอบภาพมีรอยขูดขีดเล็กน้อย เหมือนบางสิ่ง ถูกซ่อนไว้รอยขูดขีดนั้น เหมือนจะบอกให้เธอหันไปมองที่หลังกรอบภาพเมย์พลิกกรอบออกและพบกับลิ้นชักเล็กๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ในกรอบรูป นี่มันอะไร เมย์พูดเบาๆขณะที่เธอดึงลิ้นชักออกมา ภายในลิ้นชักมีจดหมายซองหนึ่งที่ดูเก่า และขอบจางๆจดจำไม่ได้ อีกทั้งยังมีเอกสารที่ดูเหมือนจะเป็นข้อมูลทางการเงิน และแผนการทุจริตที่ซ่อนอยู่ในนั้นเมย์เปิดซองจดหมายออกและพบข้อความที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ถึงปอ การตัดสินใจของเธอจะต้องแลกมาด้วยราคาเราจะไม่มีทางปล่อยให้ความลับนี้หลุดออกไปได้ต่อให้เธอพยายามอย่างไรก็ไม่สำเร็จ เพราะเรามีอำนาจมากพอที่จะทำให้ทุกคนเงียบไปตลอดกาล และถ้าคุณยังไม่หยุดสักทีคนที่คุณรัก อาจจะต้องจ่ายราคาแทนคุณ เมย์แทบไม่เชื่อในสิ่งที่อ่านตัวอักษรเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่าการตายของปอไม่ใช่แค่เรื่องของการทุจริต ในบริษัท แต่ยังมีการขู่ฆ่าจากคนที่มีอำนาจในครอบครัวและคนใกล้ชิด ขณะที่เมย์กำลังค่อยๆพิจารณาคำสั่งที่จดหมายให้ไว้เสียงกระซิบอีกครั้งดังขึ้นในห้อง เปิดเผยความจริงก่อนที่มันจะสายเกินไป เมย์หันไปมองรอบๆห้องหัวใจของเธอเริ่มเต้นรัวการกระซิบดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม มันเหมือนจะมาจากมุมมืดที่ไม่มีใครสามารถเห็นได้เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งมองเธออยู่ ในขณะที่เมย์กำลังคิดว่าจะทำอะไรต่อไปเสียงของประตูห้องน้ำที่ปิดไว้กระทันหัน ก็ได้ยินขึ้น และในทันทีเอง ก็มีเสียงฝีเท้าดังเข้ามาจากทางเดินข้างนอก ใครเมย์ตะโกนออกไปในความมืดแต่ไม่มีคำตอบกลับมา ห้องทั้งห้องมืดลงและไฟกระพริบจนเมย์รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะพังทลายลง จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบไปเมย์พยายามขยับตัวไปที่หน้าต่าง เพื่อมองหาอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่เห็นอะไรที่เคลื่อนไหวเธอหันกลับไปมองบนโต๊ะและเห็นจดหมายของปอพร้อมเอกสารที่เขาทิ้งไว้ ทันใดนั้นเงาของปอก็ปรากฏขึ้นที่มุมห้องนั้น สายตาของเขามองมาที่เธอ พร้อมรอยยิ้มที่ทั้งเศร้าและคาดหวัง เมย์เธอทำได้เธอทำมันได้แล้วเสียงของปอดังขึ้นในหูของเธอ และในวินาทีนั้นเองเมย์ตัดสินใจสลัดทุกอย่างออกไปเธอจะต้องทำให้ความจริงถูกเปิดเผยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม